สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารโคจรมาร่วมกันอยู่ที่ภพเรือนเดียวกันและได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูนะคะ ทั้งดาวพระอังคารก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์แต่ดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระศุกร์ฟังณเวลานี้อาจจะดูงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเช็คกันเลยค่ะว่าปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ที่ทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรอยู่ในภพเรือนเดียวกันในครั้งนี้ และได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ดาวคู่อริคู่ศัตรูแบบนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีสิงห์นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนไปจนถึงช่วงวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2566 ค่ะและการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ก็ได้มาร่วมกันกับดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นล้วนแล้วแต่เป็นดาวคู่มิตรนะคะดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเพราะฉะนั้นในจังหวะที่ดาวคู่มิตรโคจรมาร่วมกันในครั้งนี้ย่อมส่งผลที่ดีค่ะเพียงแต่ว่าคุณก็หลีกหนีไม่พ้นกับอุปสรรคและปัญหานะเพราะดาวคู่มิตรที่มาร่วมกันในครั้งนี้ได้มาร่วมกันอยู่ที่เรือนของอุปสรรคปัญหาคือเรือนอรินั่นเองค่ะ สมัยขอพูดถึงในแง่ดีที่ดาวคู่มิตรโคจรมาร่วมกันก่อนนะคะ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรมาเจอกันแบบนี้ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะใครไปใครมาพบเจอคุณเขาก็จะเอ็นดูรักใคร่เมตตาให้การช่วยเหลือและเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะได้เจอหนทางใหม่ๆได้เจอโอกาสใหม่ๆในการทำงานมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีมีโชคจากทางไกลรวมไปถึงได้โชคได้ลาภจากของเก่าหรืองานเก่าๆรวมไปถึงมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประการต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาค่ะในระยะนี้จะมีวาทศิลป์ดีคำพูดคำจาสามารถสร้างผลประโยชน์และสร้างลาภผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้ค่ะ ชาวมีนท่านใดนะคะที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะจะได้เจอสิ่งใหม่เจอสิ่งท้าทายจะมีหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ แต่อย่างที่ได้บอกกันไปว่าทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นต่างเป็นคู่อริคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเล็งไปยังดาวพระเสาร์แบบนี้ย่อมมีเรื่องที่ทุกข์ใจย่อมมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างหลีกหนีไม่พ้นค่ะแต่ใครจะมีปัญหามากใครจะเจอกับปัญหาน้อยก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งการเล็งครั้งนี้ก็ได้เล็งที่เรือนวินาศของดวงชะตาอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะส่วนดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะเมื่อทำมุมเล็งกันสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยคือเรื่องของศัตรูคู่แข่งหรือคนที่ไม่หวังดีอาจจะเข้ามารบกวนตัวชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้อาจจะมาก่อกวนนำปัญหามาให้หรืออาจจะมาทำให้ชาวลัคนาราศีมีนต้องเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่างโดยเฉพาะผลประโยชน์ทางด้านการเงินเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภะส่วนดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวตัวแทนของการเงินหรือเงินสดอยู่แล้วชาวลัคนาราศีมีนต้องรอบคอบให้มากนะคะใครมาชักชวนให้ไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนใครมาหยิบยืมเงินแบบนี้จะต้องดูให้ดีรวมไปถึงการค้ำประกันการเซ็นเอกสารต่างๆจะต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับญาติทะเลาะกับคนใกล้ตัวค่ะมีโอกาสที่จะถูกแทงข้างหลังมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะถูกติฉินนินทาหรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะในระยะนี้นะคะปัญหาเก่าๆมีเกณฑ์ที่จะกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่งใครที่มีปัญหาเก่าที่ยังแก้ไม่ตกรวมไปถึงปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมก็อาจจะได้ถูกเปิดโปงออกมาก็เป็นไปได้ค่ะชาวลัคนาราศีมีนอย่าใจร้อนและอย่าวู่วามใจเย็นๆตั้งสติถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นก็ให้แก้ไปทีละสเต็ปทีละขั้นทีละตอนค่ะ ประการต่อมานะคะ ดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน เมื่อเล็งกันกับดาวพระเสาร์ตามหลักโหราศาสตร์บางตำราก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า เป็นคู่อกหัก เป็นคู่พลัดพรากนั่นเองค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จากเป็นหรือจากตายกับสิ่งที่เป็นที่รักของคุณ หรือจากเป็นจากตายกับสิ่งที่เป็น คนรักของคุณแบบนี้ก็ได้ อาจจะมีปากเสียงเลิกรา หรืออาจจะจากกัน เพราะว่าต้องไปทำงานที่ไกล ต้องมีการแยกกันแบบนี้เกิดขึ้นได้ หรือจะปะทะมีปากเสียงนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเจอเรื่องราวของมือที่3ก็เป็นไปได้ สมัยได้มาพูดมาพยากรณ์แบบนี้เพื่อเป็นการเตือนให้ระมัดระวังให้รอบคอบ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงนะคะ ประการต่อมาค่ะ ดาวพระอังคารเองนะ ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณก็เล็งไปยังดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งไปที่ภพเรือนวินาศเช่นเดียวกัน ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้ความ พูดไม่เป็นคำพูด หรือเจอกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะค่ะ และดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของยวดยานพาหนะ การเดินทางไปไหนมาไหน เช็ครถเช็คราให้ดีค่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเกิดขึ้น หรือไม่เช่นนั้น คุณก็อาจจะมีอุบัติเหตุทางบ้านอย่างเช่น มีดบาดเดินชนขอบโต๊ะเก้าอี้ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้นะคะ เราก็ต้องเตือนกันด้วยนะ คนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวคุณค่ะ ดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์เป็นคู่แตกหักคู่สงครามค่ะ ต้องระมัดระวังอุบัติภัยที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมแรงฟ้าฝนต่างๆ ดูให้ดีค่ะ ใครที่อยู่อาศัยใกล้กับป้ายที่เป็นป้ายโฆษณาสูงใหญ่ หรืออยู่ใกล้กับสถานที่เขากำลังก่อสร้าง ต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดี อาจจะมีวัตถุบางอย่างที่หล่นลงมาจากการก่อสร้างมาโดนคุณ หรือมาโดนรถของคุณ หรือมาโดนบ้านของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องรอบคอบให้ดี ต้องสังเกตให้ดี ในระยะนี้ลมแรงด้วยนะคะ ดูใกล้ป้ายใหญ่ๆก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย รวมไปถึงเรื่องของน้ำใครที่ทำเกษตรกรรมบางทีต้องการน้ำแต่กลับกลายเป็นว่าน้ำไม่พอ หรือบางทียังไม่ถึงช่วงที่ต้องการน้ำ น้ำก็มาซะเยอะเลย มันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ ก็ต้องวางแผนชีวิตให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีโอกาสอยากจะแนะนำให้ทำบุญค่ะ โดยเฉพาะการทำบุญไถ่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยนกปล่อยปลา ก็จะทำให้ดวงชะตาของคุณมีความเป็นสิริมงคลเพิ่มขึ้นมาค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ